สวัสดีครับพี่น้อง เพื่อนๆแฟนเพจแฟนคลับของครูช่างครับ วันนี้ก็เป็นเช้าสดใสอีกวันนะครับที่ เป็นวันหยุดนะครับแล้วก็ ครูช่างวันนี้ มีอะไรมานำเสนอนะครับแต่ว่า ไม่ใช่สิ่งแปลกใหม่แต่ว่ามัน คือสิ่งที่ช่วยนะครับในการทำงานของ ของเกษตรกรชาวนา background ข้างหลังเนี่ยนะจะเห็นว่า ทุ่งนานาข้าว กำลังขึ้นนะครับแต่นี้เป็นข้าวนาปีนะครับเป็นข้าวนาปีโซนอีสานนะครับ เอ่อ จะเห็นว่าข้าวเนี่ยมันแหว่ง ข้าวมันแหว่ง ทีนี้ ข้าวมันแหว่ง อันนี้แปลงข้างๆนะ ก็โอเคเต็มดีนะ มันต้องมาซ่อมครับ ปัญหาของข้าวที่มันมันแหว่งนี่ก็มีหลายสาเหตุนะครับแต่ว่าสาเหตุหลักๆก็คือเวลาหว่านไปแล้วเนี่ย อ อยู่ในช่วงจังหวะที่มันไม่เหมาะสมกัน ก็ตอนนี้บางทีมันอาจจะ น้ำมานะครับ น้ำมาหรือว่าตอนหว่านไปเนี่ยมันเป็นตม นะครับหว่านไปเป็นตมแล้วน้ำมันท่วมข้าวมันไม่งอกครับ ข้าวมันงอกมันก็เลยแหว่งนะครับสังเกตว่าเนี่ยส่วนที่มันแหว่งนั้นจะเป็นน้ำหมดเลย นะครับ มันเป็นน้ำหมด นี้ ชาวบ้านหรือว่าชาวนาเนี่ยเขาก็จะ ไปถอนนะครับไปถอนส่วนที่ ส่วนที่มันเกิดเนาะ เมื่อเมื่อกล้าสูงได้ประมาณคืบสองคืบหรือว่ามันแตกรากได้ตั้งตัวได้นะครับ ก็ไปถอนแล้วก็มาแปะไว้นะครับ ครูช่างเมื่อวานมา มาเก็บนะครับส่วนนี้จริงๆแล้วมันไม่เยอะนะครับแต่ภาพมันดูเยอะนะครับเหมือนมันแหว่งมากนะฮะ มีอยู่แปลงเดียวเนี่ยครับ มีอยู่แปลงเดียวนี่แหละ ก็เลยโอ้ เหนื่อยครับ แค่ถอนแล้วมาปักไว้เฉยเหนื่อยนะครับคิดดูแต่ก่อนเขาพากัน ทำจน ทั้งนานะครับ ถอนแล้วก็มาปักมาก้า ก็เลยไปหาอุปกรณ์มานะครับ ไปสร้างมาแล้ว นะจะเอาตัวนี้นะครับ ไปขุดส่วนที่มันเป็น ก้านะครับแล้วก็ไปแปะตรงที่มันเป็นน้ำนะครับ แทนคนนะครับ ผู้ช่างได้มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาลองกันว่ามันมันจะเป็นยังไงนะครับ ดูกันอีกที นี่ครับส่วนของเมื่อวานนะครับเดี๋ยวเราจะลงไปปักกันนะครับ นี่โดยอุปกรณ์ชิ้นนี้ครับ นี่ คอยดู ดินกำลังดีนะครับ แต่อุปกรณ์ตัวนี้นะบอกไว้ก่อนนะ นี่ จะต้องเป็นดิน ที่มันเป็นเลนนะครับ ใช้ตัวนี้นะครับปึ๊บ ขูดออกมานะครับ แล้วปึ๊บเราก็มาวางตรงนี้ ถอดออก ถอดออก ได้แล้วได้แล้ว นะครับ จริงๆแล้วเขาก็ มีคนทำแล้วนะครับ ส่วน พี่น้องเกษตรกรทาง ภาคกลางนะครับ ก็เรียงเอานะครับให้มันสวยงาม แต่ว่า ลดอาการปวดหลังได้นะครับ เมื่อวานนี่ครูช่างไป อยู่บ้านเนี่ยโอ้ ปวดหลังโจน นี่ นะสำหรับเพื่อนๆที่ คิดว่าอุปกรณ์ที่ เราสร้างขึ้นมานี่แล้วมัน มีประโยชน์นะครับอยากเอาไป ใช้งานด้วยกันเนี่ยก็ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะฮะ อุปกรณ์ก็หาได้ตาม ท้องถิ่นเรานะครับเดี๋ยวให้ดูรายละเอียดเป็นไงนะ วันนี้นะครับ เหล็กเส้นประมาณ สองหุ่นนะเห็นจะได้ก็มา แล้วกระดาษโค้งกันนะครับแล้วแต่นะครับใช้งานไปแล้วก็ปรับเปลี่ยนไปนะครับเอาไปให้เป็นไอเดีย เนาะ ก็วันนี้ ครูช่างว่าจะ ทำอีกสักหน่อยนะครับแต่เห็นว่ามันคลิปนี้มันดีมีประโยชน์แล้วก็ เอาไปทำตามใช้ได้นะครับ ครับ ขอบคุณทุกคนที่คอย ติดตามครับ อ่ะอีกแป๊บเดียวก็เสร็จนะครับ คิดว่านะ นะครับแต่ว่า มันไกลขนาดนี้เราก็ต้อง ถอนกามาปักเหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวจากกันแค่นี้ครับสวัสดีครับ